ครับ สวัสดีครับน้องเกมครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธี add นะครับเดี๋ยวมาดูวิธี add เป็นผู้ดูแล YouTube นะครับ ไปที่ YouTube ก่อนนะครับ <coughs> เสร็จแล้วจริงๆทำในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ว่าทำในคอมพิวเตอร์ดีกว่า จะง่ายกว่า แล้วก็ไปที่ช่องของเรานะครับ ไปที่ช่องของเรา นะครับ พอมาที่ช่องเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาที่ตัวจัดการวิดีโอตัวนี้นะครับ จัดการวิดีโอนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะฮะ ให้ไปที่ การตั้งค่าตรงนี้ การตั้งค่านะครับ พอการตั้งค่าเสร็จจะขึ้นหน้านี้มาให้ไปที่สิทธิ์ตรงนี้นะครับ สิทธิ์ พอมาที่สิทธิ์ปุ๊บ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการเชิญนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูตัวหนึ่งนะครับ เชิญ นะครับ กดเชิญที่ปุ่มนี้นะครับ เชิญเสร็จแล้วก็ใส่อีเมล เดี๋ยวผมเอาเมลอะไรดีเนาะเดี๋ยวสักสักสักเมลหนึ่ง ให้ดูของจริงเลย เอามาตินตัวนี้แล้วกัน เชียงใหม่ เอส ซี โอ Gmail อ่ะสมมติว่าผมเชิญไปที่เมลตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมเลือกนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นให้เลือกเป็นผู้จัดการนะครับ เป็นผู้จัดการสิทธิ์เยอะหน่อยครับ เพราะ Editor มันค่อนข้างจะจำจำกัดหน่อย ขอเป็นผู้จัดการก่อนนะครับ ให้เป็นผู้จัดการก็เลือกผู้จัดการนะครับ จากนั้นก็เลือกกดเสร็จสิ้น นะครับ พอกดเสร็จสิ้นเปิดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นอาจจะอยู่ในสถานะตัวนี้ นะครับ กดบันทึกเลยครับ พอกดบันทึกเสร็จเนี่ยมันจะให้เรา verify password ของตัว YouTube Gmail account นะครับ ที่เราใช้เปิด YouTube นะครับ กดปุ๊บนะฮะเขาจะให้ยืนยันตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่ทำขั้นตอนนี้ผมจะไม่ได้รับตัวตัว in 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 ไว้นะครับ ให้กดถัดไป นะครับ พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บ รอสักครู่นะครับ อ๋อผม ผมนี่ไปแล้วนี่หว่าผมปกตินะมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาให้ใส่ password พอดีผมเพิ่งอินไว้ไปก่อนหน้านี้อันอันหนึ่ง นะครับ ปิดไป ก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับ แล้วก็ให้ใส่ นะครับวิธีเช็คก็ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปกติถึงขั้นตอนนี้พอเราพอเรากดพอเรากด verify ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เรายืนยันตัวตัวตนนะครับ ก็คือใส่ password ของของ Gmail ที่เราใช้งานอย่างผมผมใช้ Gmail ตัวนี้ในการทำ YouTube ก็คือ Mela นะครับ ก็พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้กด verify มันจะมีเบอร์ขึ้นมาของ Google นะครับ verify Google พอกดปุ๊บก็เรียบร้อยละ ผมก็จะได้รับจดหมายเชิญทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก็จะได้รับเมลมาแบบแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมล invitation เห็นไหมครับ จาก YouTube จากเมเมล่าก็คือมาแล้ว แต่ว่าเครื่องผมมันไม่ขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองทำกับอีกอีก account หนึ่งไปนะครับ มันก็เลยยังจำอยู่ ยังจำการการ verify ไว้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็เข้าไปแค่กด accept ผมก็เป็นผู้ดูแลระบบทันทีเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองลองทำดูนะครับ ติดตรงไหนก็ถามมาเดี๋ยวผมช่วยบอกให้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ